เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวหทัยกนก ขลิบปั้น จบการศึกษาปริญญาตรีจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ สาขาวิชาเอกนาฏศิลป์ไทยศึกษา ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนเขาทองพิทยาคม อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ โรงเรียนเขาทองพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็กประจำตำบลเขาทอง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 309 คน โดยดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ถ้าพูดถึงรายวิชานาฏศิลป์ ซึ่งเป็นรายวิชาที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้เด็กนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ ชื่นชมความงามสุนทรียภาพทางด้านศิลปะการแสดงอย่างมีคุณค่า ซึ่งจะส่งผลโดยตรงในทางด้านของร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ให้ผู้เรียนนั้นมีความเชื่อมั่นในตนเอง และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และยังเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่สืบไป ในการจัดการเรียนการสอนในสาระนาฏศิลป์นั้น จะเน้นกระบวนการการลงมือปฏิบัติ และการทำงานกลุ่ม การเรียนรู้ด้วยตนเอง และการกล้าแสดงออกอย่างมั่นใจ รายวิชาที่จะขอรับการประเมินในครั้งนี้นะคะ คือรายวิชานาฏศิลป์ 1 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 เรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่า สู่การประดิษฐ์ท่ารำ ปัจจุบันนะคะจะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์นะคะ จะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยครูจะทำหน้าที่เป็นโค้ชหรือผู้กำกับอำนวยการความสะดวกให้กับนักเรียนนะคะ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเป็นการสร้างองค์ความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติได้จริง ในฐานะนะคะเป็นครูผู้สอนในรายวิชานาฏศิลป์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนเขาทองพิทยาคมนะคะ พบปัญหาที่เกิดขึ้นคือจากการสอนของตนเองโดยตรงเลยนะคะ ว่าในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ผู้เรียนจะมีปัญหาในการประดิษฐ์ท่ารำประกอบจังหวะ เพราะว่านักเรียนอาจจะปฏิบัติมือได้ แต่อาจจะปฏิบัติเท้าพร้อมมือไม่ได้ หรือว่าผู้เรียนบางคนอาจจะปฏิบัติไม่ได้ทั้งเท้าและมือเลย เพราะว่านักเรียนนะคะไม่มีทักษะพื้นฐานในการรำมาก่อนเลย จะทำให้ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์นั้นต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่ะ และจะต้องใช้เวลานานในการฝึกฝน ทั้งนี้ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมานะคะ โดยการให้ผู้เรียนนะคะปฏิบัติโดยมีครูนะคะ เป็นผู้สอนเป็นสื่อเพื่อสาธิตให้นักเรียนทำตามอย่างเดียวนั้นนะพบว่าครูนั้นเป็นสื่ออย่างเดียว ไม่เพียงพอที่ทำให้ผู้เรียนนะคะ สามารถจดจำท่ารำเพื่อนำไปฝึกฝนและปฏิบัติในการประดิษฐ์ท่ารำได้ดีเท่าที่ควร ด้วยเวลาในการสอนที่จำกัด เพราะว่าเวลาในการสอนเราอาจจะน้อย ส่งผลให้ผู้เรียนนะคะ ไม่สามารถนำท่านาฏยศัพท์และภาษาท่ามาสร้างสรรค์ผลงานได้ในการประดิษฐ์ท่ารำ จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะคะทำให้ดิฉันนั้นเกิดแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน และประเด็นท้าทายเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ เรื่องการพัฒนาทักษะความสามารถในการประดิษฐ์ท่ารำของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้สื่อวิดีโอช่วยสอน นาฏยศัพท์และภาษาท่า ดิฉันเห็นว่าครูผู้สอนนะคะควรได้รับการแก้ไขและพัฒนาด้านสื่อการสอนให้นักเรียนนะคะ เกิดความเข้าใจจดจำและสามารถใช้สื่อการสอนในการเรียนนะคะทบทวนด้วยตนเองได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องรอครูมาเป็นสื่ออย่างเดียวนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นทักษะการปฏิบัตินาฏยศัพท์และภาษาท่าที่ถูกต้อง และสามารถนำมาต่อยอดสู่การประดิษฐ์ท่ารำได้ และยังมีการใช้ทักษะในการทำงานเป็นกลุ่ม โดยครูนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะคะเด็กที่เก่งปานกลางอ่อนอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นการเพื่อนช่วยเพื่อน เราก็จะได้เห็นนักเรียนนะคะ มีความสามัคคี มีน้ำใจ มีมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งกันและกัน มีการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี และกระบวนการนี้นะคะ จะช่วยให้เด็กที่ไม่กล้าแสดงออก เขาจะกล้าแสดงออกมากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้โดดเดี่ยว มีเพื่อนมาช่วยสอน มีครูมาคอยช่วยบอก และจะส่งผลให้เด็กคนนั้นนะคะ กล้าปฏิบัติมากขึ้น และก็รู้สึกอยากเรียนวิชานาฏศิลป์และไม่เบื่อหน่ายในการเรียนวิชานาฏศิลป์ค่ะ ซึ่งในการสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เราก็ต้องมีการสอนที่หลากหลาย และการมีการวัดผลที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียน และจากการประเด็นท้าทายและการแก้ปัญหาในวิชาลายนาฏศิลป์เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่า โดยใช้สื่อวิดีโอช่วยสอน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากการเรียนการสอนครั้งนี้ สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ และนักเรียนนะคะยังมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง และนำความรู้ความสามารถมาสร้างสรรค์การแสดงประกอบเพลง และนักเรียนนะคะยังนำการแสดงที่นักเรียนคิดเองนะคะมาเผยแพร่ลงช่อง YouTube TikTok และ Facebook และนักเรียนก็ได้นำผลงานนะคะ ไปให้ผู้ปกครองดูหลังจบการทำกิจกรรมการเรียนการสอนอีกด้วยค่ะ นี่ก็คือคลิปการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ เรื่องนาฏยศัพท์ภาษาท่า สู่การประดิษฐ์ท่ารำ สวัสดีค่ะ